สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูบนกันให้จบเลย <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อีกคลิปก็จบแล้ว เอาไปเอาล่างล่างก็สรุปก็จบ คนไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย พีที่5เลยเนาะ บนจับคู่ เล่นหมากจับคู่กันนี่แหละ ผิดถูกขออภัย 1/7/68 251 251 309มีหน่วยที่1ที่2ด้วย ครั้งที่1เอาลงแล้วบอกว่า1ขอนอขอ1เนาะ109 2 3 1เราจะใช้แสนสองครั้ง บวกหน่วยที่2บวก5คงที่จืดมานี่เลย บวก5คงที่ หน่วยที่1 10ที่2เท่านี้แหละ บวกกันเลยก็คือ2บวก2เป็น4 4บวก3โอ้แสนสองเป็น4 4บวก หน่วยที่2คือ3เอา หน่วยที่3คือ1บวก5คงที่ คิดแบบนี้ว่าเขาจะ9บวก เอาไม่รู้ผิดอันไหน เอ้ยเนาะ เนี่ยตัวข้างบนเนี่ย4บวก1เป็น5 5บวก5เป็น0 0บวก5ได้5 9บวก3ได้12 2 3จับคู่ก็คือ0 2 0 3 5 2 5 3หลักร้อยเราก็เอาตัวนี้เลย2ครั้งบวก1บวก7คงที่ ก็คือ2 2เป็น4บวก5บวก7 9บวก7ได้6 7บวก1บวก6นะคะ กระดาษไปครึ่งแผ่น เลขที่ออกไปก็คือ52 ข้อ2นข้อ1นข้อ2นี่ตัวนี้บวก5คงที่แสนสองครั้ง จืดมานี่เลย1บวก3 5 2เป็น10บวก4บวก5 4บวก5เป็น9บวก5เป็น4 9บวก3ตัวเก่า5 2 2 3จับคู่ก็คือ94เนี่ย92 93 42 43หลักร้อยเราตัวนี้นะคะบวก7คงที่0บวก5บวก7แต้มรวมยังไม่ได้เลย5บวก7เป็น12 3 9บวก6บวก1จับคู่ก็คือ2 9 2 3 9 2 9 9 2เลขออกไปที่392เลขมันจะมาตัวเก่าว้ายบวกได้ตัวเก่า507 392 06เขียนยืดกูเนาะ2 4 3 0 1 7 2ข้อ1แสนสองครั้งหน่วยบวก5คงที่3บวก1 0บวก7บวก5 7 3บวก1เท่ากับ7บวก5ได้2บวกไป5อีกเป็น7บวก5แต้มเป็น7 3แล้ว4 แม่นว่า3บวก4บ่3บวก1เป็น4 5จับคู่ก็คือ2 4 2 5บ่มีเก้าสัก2 7 2 7 4 9 7 4 7 5 7 4 7 5หลักร้อยของเราก็คือ0บวก0บวก7 7 8 4นะคะ จะไปตัวใดจะไปตัวใดตัวนี้บ่หรือว่าตัวนี้ก็คือ7 2 5 8 2 5 4 2 5 7 8 9 10 11แต้มก็คือ2บวก0บวก9 9แล้ว10 11 1 2 3แต้มแต่ตัวนี้ก็ได้แต้มตัวนี้แต้ม2 4 5 6ไม่มีแต้ม2อันนี้แหละโอ้ยโอ้ยเอาจับเลขผิด7 4 7 5พี่ไป4 7 5เนาะ8 7 5นี่แหละแต้ม1แต้ม2 7 5ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น <laughs> 75นะคะกัน72กัน25เอาไป2หาง74 75ไป25เลยกันเลย ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ 825 แต้มผิดได้งวดที่แล้วอะ แต้มมันผิด เอาใหม่มันก็จะมา90เต็ม9 5 6 7แต้ม7ไม่มี แต้ม7ก็ไม่มี4หาง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือน จะมา3บ่ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า